โชคลาภสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ชาวราศีเมษครับ โชคของคุณในงวดนี้นั้นจะมาจาก โชคชาวราศีเมษจะมาจากบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ หรือบ้านของคุณแม่ของคุณ หรือบ้านที่คุณอยู่มาตั้งแต่ในวัยเด็ก ผมเน้นย้ำไปในที่บ้านเกิดนะครับ คุณเกิดที่ไหนบ้านที่คุณใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ ชาวราศีเมษใช้เลขบ้านเลขที่นั้นในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ แต่ถ้าจำไม่ได้นึกไม่ออกนะฮะ ไปเอาเลขจากคุณแม่ได้เลย เพราะยังไงงวดนี้คุณแม่ยังให้โชคกับชาวราศีเมษอยู่ครับ ภาพรวมดวงชะตาในปักนี้ต้องเรียกได้ว่าเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายดังนั้นราศีเมษนับจากนี้เป็นต้นไปจะต้องเซฟเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายให้ดี เพราะหลังจากวันที่ สิบ กันยายนราหูจะเดินเข้าค้นทรัพย์ จึงทำให้มีเรื่องต้องจ่ายแบบไม่คาดคิด หรือมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษมากเป็นพิเศษ ดังนั้นต้องรัดเข็มขัดตัวเองให้ดีนะครับ ภาพรวมในเรื่องของการเงินยังคงจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้าน เอ่อ เรื่องของยานพาหนะ การจ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมปรับปรุงดูแลเกี่ยวกับรถบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องรัดเข็มขัดให้ดีนะครับ ในเรื่องของความรักและการงานยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีเมษก็คือเรื่องของความเครียดความคิดอารมณ์ของตัวเองนั่นเองครับ ในภาพรวมดวงชะตาในปักนี้นะครับไพ่พยากรณ์ให้เสริมดวงเอาไว้ว่านี่ฮะ เพราะว่าราศีเมษจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือเรื่องแห่งความหลงไหล คุณอาจจะเจอเรื่องที่คุณจะต้องอยากมีอยากได้อยากซื้อนะครับ แรงยั่วยุมากเป็นพิเศษต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะได้ธิดามารเข้ามาผจญนะฮะ รักโลภโกรธหลงตัณหาราคะความอยากมีอยากได้เข้ามา จึงทำให้ชาวราศีเมษเสียการใหญ่ หรือเที่ยวเตร่สนุกสนาน หรือมีเรื่องชู้สาวเข้ามา จึงทำให้เสียในเรื่องงานเสียในเรื่องของครอบครัวราศีเมษถือว่าเป็นช่วงสัปเป็นช่วงปักที่จะต้อง อยู่ในศีล อยู่ในธรรมไว้ด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ดาวพระเกตมงคลให้โชคอยู่ในตำแหน่งโชคลาภดังนั้นการรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ก็หมายถึงการที่ได้มาซึ่งโชคลาภด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นภาพรวมในปักนี้ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับการศีลฮะกับการมีศีลนั่นเอง คือถ้าศีลห้าบริบูรณ์ไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่กินเหล้าไม่โกหกไม่ฆ่าสัตว์ไม่กระทำอะไรที่เป็นการเจตนาในการผิดศีลแล้วไซชาวราศีเมษจะพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงครับ